5 ข้อที่ควรรู้ก่อนซื้อเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดมีอะไรบ้างไปดู จาก POSPAK นะครับวันนี้นะครับผมมี 5 ข้อนะครับที่ควรรู้ก็จะช่วยให้เราสามารถซื้อเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับได้ตามการใช้งานของธุรกิจของเรานะครับแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณด้วยนะครับมีอะไรบ้างไปดูที่ข้อแรกก่อนเลยครับ ข้อแรกก็คือจำนวนการพิมพ์ในแต่ละวันนะครับว่าในธุรกิจของเรานะครับใช้การพิมพ์มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเป็นแค่การพิมพ์เล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะครับก็เลือกเป็นตัวเริ่มต้นไปก่อนก็ได้นะครับถ้าเราไปเลือกตัวที่มัน มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับก็จะทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มากเกินไปนะครับเกินความจำเป็นนะครับต่อมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของระบบการพิมพ์ของเครื่องพิมพ์นะครับว่าเราต้องการเครื่องพิมพ์ที่มีระบบแบบไหน Direct Thermal นะครับแล้วก็ Thermal Transfer Direct Thermal ก็คือเป็นการพิมพ์แบบไม่ต้องใช้ผ้าหมึกนะครับพิมพ์ผ่านสติกเกอร์โดยตรงเลยนะครับตัวนี้ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาในการเปลี่ยนสติกเกอร์เปลี่ยนผ้าหมึกนะครับเพราะว่ามันไม่มีผ้าหมึกใส่แค่สติกเกอร์ก็พิมพ์ออกมาเลยใช้งานง่ายนะครับส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือเป็น Thermal Transfer ตัวนี้ก็คือจะเป็นการพิมพ์ผ่านผ้าหมึกนะครับต้องใช้ผ้าหมึกกับสติกเกอร์คู่กันนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับก็คือถ้าเราต้องการความสะดวกสบายนะครับรวดเร็วไม่มีความยุ่งยากนะครับก็เลือกเป็นตัวที่เป็น Direct Thermal นะครับถ้าต้องการงานที่มีคุณภาพขึ้นมาหน่อยนะครับต้องการความติดทนนานก็เลือกเป็นตัว Thermal Transfer ข้อที่3นะครับก็คือขนาดหน้ากว้างของเครื่องพิมพ์ที่รองรับสติกเกอร์นะครับว่ามันรองรับขนาดหน้ากว้างเท่าไหร่บ้างนะครับก็เช่น 2 4 6 8 นิ้วแต่ละเครื่องนะครับจะมีการรองรับสติกเกอร์หน้ากว้างที่มันไม่เท่ากันถ้าเครื่องพิมพ์ของเรามันรองรับถึงแค่4 นิ้วนะครับแต่เราต้องการใช้สติกเกอร์8 นิ้วแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็ต้องเลือกให้ดีนะครับว่าเครื่องพิมพ์ที่เราใช้นะครับมันรองรับได้กี่นิ้วต่อมาจะเป็นในส่วนของความละเอียดในการพิมพ์ก็จะมี203 300 และ600นะครับก็ทั่วไปก็จะใช้เป็น203 dpi กับ300นะครับแต่ถ้าต้องการงานที่มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับในระดับอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะครับก็จะเลือกเป็นตัว600 dpi นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับค่าใช้จ่ายนะครับก็จะสูงขึ้นมาต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะครับก็คือเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อที่เราต้องการใช้นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้เป็นตัว USB กับ LAN นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง2ตัวนี้กันพอร์ต USB ก่อนนะครับพอร์ต USB นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ในการเชื่อมต่อแบบ1ต่อ1นะครับเครื่อง POS 1เครื่องเครื่องคอม1เครื่องนะครับกับเครื่องพิมพ์1เครื่องนะครับในการเชื่อมต่อที่อยู่ในระยะของสาย USB นะครับไม่ได้ไกลกันมากในงานพวกนี้ก็จะใช้เป็น USB นะครับส่วนต่อมาที่เป็นพอร์ต LAN นะครับใช้ในพื้นที่ที่มันกว้างๆนะครับอย่างเช่นคลังสินค้านะครับเรามีเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด1เครื่องแต่ว่ามีเครื่อง POS หรือเครื่องคอมมากกว่า1เครื่องอาจจะเป็น 2-3 เครื่องนะครับสามารถสั่งพิมพ์ได้จากที่อื่นนะครับให้มันมาออกที่เครื่องพิมพ์ตัวเดียวตัวนี้ก็จะใช้เป็นพอร์ตแลนซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันสามารถใช้งานสามารถสั่งการจากที่ไหนก็ได้นะครับขอแค่มีการเชื่อมต่อที่อยู่ในวงแลนเดียวกันก็สามารถ ใช้งานได้ อันนี้ก็คือ 5 ข้อนะครับที่ต้องรู้เพื่อให้เราสามารถซื้อเครื่องพิมพ์ได้ตามความต้องการที่ใช้ในธุรกิจนะครับ แล้วก็ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งงบประมาณด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกข้อก็ได้นะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ มีการให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ POSPAK นะครับ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ